ก็เดี๋ยวขึ้นรถรางขาขึ้นและขาลงเราเดินลง นี่
สวัสดีค่ะจ๋าและ Travel 101 บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยว วันนี้เราออกเดินทางไปเที่ยวกันที่ดอยสุเทพ แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่ แถมวันที่เรามาเนี่ยมีหมอกหนาๆแบบนี้เลย ธรรมชาติชุ่มฉ่ำกับบรรยากาศที่เย็นสบาย แวะชมงานหัตถกรรมเครื่องเขินที่บ้านนันทาราม หนึ่งในงานหัตถกรรมที่น่าสนใจของเชียงใหม่ และตอนนี้จ๋าก็เดินทางมาถึงดอยสุเทพแล้วค่ะ
นี่ตอนนี้เราก็เอารถมาจอดนะคะ ที่ลานจอดรถ เรียบร้อย แล้วตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบโซนแบบเป็นร้านค้าร้านอาหารร้านขายของต่างๆนะคะ เต็มเลย นี่เดินมาตรงนี้ก็จะเห็นป้ายนะคะ ทางขึ้นวัด เดี๋ยวเราก็เดินลัดไปตรงนี้เนาะจากลานจอดรถนะคะ เดินลัดมาแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็จะมาถึง ด้านหน้าของวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วค่ะ โอ้ยดูบรรยากาศตอนนี้หมอกลงด้วย โอ้พอเดินออกมาแล้วแบบว่าหมอกลงนะคะ มาต้อนรับเราเลยเช้านี้ บรรยากาศสวยมากเลย ดอยใกล้เมืองจริงๆเลยเนาะประมาณ 10 กิโลนะคะ จากตีนดอยขึ้นมาถึงตรงนี้
สวัสดีค่ะข้าวโพด
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้เช้านี้ใครหิวนะคะ ก็แวะมาหาอะไรกินกันก่อนได้ ก่อนขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพ นี่ นี่ตอนนี้จ๋าเริ่มเดินขึ้นมานะคะ บนวัดแล้ว เช้านี้ก็มีนักท่องเที่ยวมี หลายคนเขามาเที่ยวกันอยู่นะเนี่ยบรรยากาศชุ่มฉ่ำนะคะ สายฝนเนาะ เพิ่งหยุดไปค่ะ ก็วัดดอยสุเทพมันก็เป็น เหมือนอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงใหม่อะเวลาใครมาเที่ยวอะไรเนี่ยค่ะก็จะมาแบบ มาสักการะกันเนาะเพื่อเป็นแบบสิริมงคลนะคะ ค่ะ คนไทย
ซื้อดอกขึ้นไปด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เดินขึ้นตรงนี้เลยใช่ไหมคะโห เมื่อกี้คุณป้าทักเป็นภาษานึกว่าไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
ซึ่งว่าเป็นคนจีน
<laughs> คนไทยค่ะ
จ้ะ จ้ะ
โอเคค่ะ นี่เท่าไหร่คะ
สองที่นี้40ลูก
อ๋อ โอเค
มีสองจุดจ้ะ
นี่คุณป้าบอกว่าถ้าเราเดินขึ้นนะคะ ก็ตั้งแต่ขั้นนู้นข้างล่าง
จ้ะ 306
306 ขั้น แต่ถ้าแบบว่าตรงขึ้นไปตั้งแต่
จากนี่ไป 257
ตรงนี้ 257 ขั้นนะคะ ไหวไหมเรา ไหวไหม ได้ยินว่าเขามีรถรางด้วย มีรถรางที่คุณป้าบอกว่ารถรางขึ้นด้านนู้น คนละ20 บาท เราน่าจะไปทางนู้นเนาะ ไปขึ้นรถรางกันดีกว่า แต่จริงๆตรงนี้ก็สวยนะ ปัดขึ้นไหมให้ปัดเดินขึ้น
เดี๋ยวไว้ตอนลง
<laughs> ขาลงใช่ไหม ก็เดี๋ยวขึ้นรถรางขาขึ้นแล้วขาลงเราเดินลง นี่
เดี๋ยวให้
นี่ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วรถรางกันก่อน ตรงนี้นะคะ สองคนค่ะ นี่ได้ตั๋วมาแล้วคนละ20 บาทขึ้นรถรางนะคะ ขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพ ได้ค่ะ ก็จะมีแบบว่าทางให้เรามา ต่อแถวนั่งรออยู่แถวนี้ ขึ้นตรงนี้เลยใช่ไหม ไปตอนนี้เราก็เข้ามาใน รถรางแล้วค่ะ สูงแบบนี้เลย นี่ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนนะคะ ของวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้ว นั่งรถรางมาแป๊บเดียวอ่ะ ก็ขึ้นมาถึงด้านบนนี้เลยนะคะ โอ้โห บรรยากาศด้านบนก็ เนี่ยหมอกลงเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาดอกไม้ที่เราซื้อมาไปไหว้พระนะคะ เดี๋ยวเราเดินวนไปด้านนี้เนาะ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ก็สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้ากือนาค่ะ มีอายุกว่า 600 ปีแล้วนะ ที่นี่นะคะก็จะมี องค์เจดีย์นะคะ ที่เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าด้วยค่ะ สักการะพระธาตุด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะพามาชมวิวเนาะ เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถชมวิวเมืองเชียงใหม่ในมุมสูงได้ด้วยนะคะ นี่ โอ้ตรงนี้ระฆังเต็มเลย โซนนี้เขาน่าจะมีการก่อสร้างอยู่นะ โอ้ นี่ ตัวมอม อีกหนึ่งสัตว์ใน วรรณคดีไทยนะคะ โอ้นี่แบบนี้เลย โอ้ <laughs> นี่คือวิวของเราในวันนี้ เต็มไปด้วยหมอกนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้โหทึบเลย จริงๆ จุดเนี้ยจะเป็นมุมสูงเนาะที่เราสามารถชมวิวนะคะ เมืองเชียงใหม่ได้แบบกว้างเลยนะ ก็จะเห็นทั้งเมืองเลย แต่ว่าวันนี้ก็ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ชมวิวหมอกแล้วก็ต้นไม้กันไปก่อน แบบนี้เลย ไปเดี๋ยวเราเดินลงวัดพระธาตุกันนะคะ จริงๆ ตั๋วรถรางเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยนะคะ ก็สามารถได้ทั้งขึ้นแล้วก็ลงด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เดินลง ตรงขั้นบันไดของวัดกันเนาะ เดินลงตรงบันไดนาคตรงนี้กันดีกว่า มาสัมผัสบรรยากาศของการเดินลง 306 ขั้นกันค่ะ เย้ใกล้ถึงด้านล่างแล้วค่ะ โอ้ที่นี่เขาสวยงามมากๆเลยเนาะ ก็ที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ เขาจะขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม รวมถึงงานหัตถกรรมต่างๆด้วยนะคะ รู้ไหมว่าทางภาคเหนือของไทยเราเนี่ย นอกจากจะมีงานหัตถกรรมประเภท แกะสลักไม้นะหัตถกรรมจ้องแดง งานผ้าทอนะคะ ที่เป็นที่รู้จักกันแล้ว ยังมีงานหัตถกรรมเครื่องเขินค่ะ ที่เป็นภูมิปัญญา แล้วก็สะท้อนนะวัฒนธรรมนะคะ ของชาวล้านนากันอีกด้วย
ลองหมุนดูได้นะคะ
โอ้ แค่นี้สิ
ลองหมุนดูเลยเจ้า
อืม อ๋อทำแบบนี้
เจ้า นี่ค่ะทำสมาธิได้เจ้าคลายเครียด
อ๋อ เวลาเราแบบอยากนั่งสมาธิทำสมาธิเนาะก็ทำแบบนี้
เจ้าเจ้า เจ้าอยู่เฉยๆทำก็ได้เจ้า จิตเราจะนิ่งไงคะ
เย้ <laughs> โอ้ยของเต็มเลยอย่างเครื่องเขินเดี๋ยวนี้มีไหม
ดูก่อนค่ะ ไม่เขินบอกให้มีแล้วเจ้าเดี๋ยวนี้อ่ะเจ้า
จ๋าลองถามหาผลิตภัณฑ์เครื่องเขิน แต่แม่ค้าบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีแล้ว เริ่มอยากรู้จักเครื่องเขินเลยค่ะ เดี๋ยวเราออกไปตามหากันค่ะ
เครื่องเขินเป็นภาชนะไม้ และก็เคลือบด้วยยางรักนะคะ เพื่อความคงทนและก็ความสวยงาม ในอดีตเนี่ยก็นิยมนำมาทำเป็นจานชามพานของใช้อะไรแบบนี้นะคะ ไปเดี๋ยวจ๋าพาไปเที่ยวกันต่อ
ตอนนี้เราลงดอยสุเทพมาแล้วค่ะ จะพาไปชมพิพิธภัณฑ์เครื่องเขินนันทารามจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่ไม่ควรพลาด ที่นี่เป็นแหล่งรวมผลงานศิลปะหัตถกรรมเครื่องเขินที่โดดเด่น และเป็นสถานที่ตั้งของกลุ่มวิชัยกุลเครื่องเขิน ซึ่งมีครูพัชราสิริจันชื่น เป็นประธานกลุ่ม และครูช่างศิลปะหัตถกรรมปี 2557 การเดินทางครั้งนี้ สถานที่ที่เราตั้งใจจะมาให้ได้คือวัดนันทาราม ซึ่งเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์เครื่องเขิน เราจะได้พบกับครูพัชรา ซึ่งเป็นครูช่างรุ่นที่ 6 ของตระกูลวิชัยกุล ที่สืบทอดการทำเครื่องเขินมากกว่า 30 ปี ในอดีต ครอบครัววิชัยกุลมีอาชีพหลักคือการทำนา และอาชีพเสริมคือการทำเครื่องเขิน แต่ด้วยความรักและทักษะที่เชี่ยวชาญ งานเครื่องเขินได้กลายเป็นอาชีพหลักของครอบครัวนี้ไปแล้วค่ะ
นี่ถึงแล้วจุดนัดหมายของเรา ตอนนี้เราก็มาถึงจุดนัดหมายแล้วนะคะ เราจะมาดูหัตถกรรมเครื่องเขินกันที่บ้านนันทารามค่ะ จะมาถึงพิพิธภัณฑ์เครื่องเขินนันทารามแล้ว มีใครอยู่บ้างไหมนะ แอบเห็นนะคะ ชาวบ้านเหมือนเขากำลังทำเครื่องเขินกันอยู่ด้วย สวัสดีค่ะ
เพิ่งมาถึงเหรอคะ
มาถึงเพิ่งมาถึงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้อันนี้
ค่ะ
ครูพัชราใช่ไหมคะ
มัน ใช่ใช่ค่ะ
นี่ ตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์การเรียนรู้เครื่องเขินแล้วนะคะ ของชุมชนนันทาราม
ใช่ค่ะ
ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่เอง และตอนนี้จ๋าก็อยู่กับครูพัชราแล้วด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้ก็อยากรู้เนาะเรื่องราวของเครื่องเขิน
ใช่ค่ะ
เคยได้ยินชื่อมานานแล้วค่ะ หัตถกรรมเครื่องเขิน แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะแบบมาดูเนาะ
เดี๋ยวให้ครูพัชราช่วยพาชมหน่อยค่ะ
เป็นงานที่ เขาข้างในจะเป็นงานไม้ไผ่นะคะงานไม้ไผ่ขออนุญาต้อ่า
โอ นี่ทำจากไม้ไผ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนำไม้ไผ่มาสานแล้วก็ทาฉาบทาด้วยยางรักนะคะ ฉาบทาด้วยยางรักแล้วเราทองก็เป็นทองจริงนะคะดำนี่เป็น
โอ
รักแล้วก็สีแดงนี่เป็นชาติหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกชินบาค่ะ
้ สีแดงจากชาติ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะสีแดงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นพวกเนี่ยค่ะเป็นงานไม้ไผ่
โอ้อันนี้เห็นชัดว่าข้างในเป็นไม้ไผ่นี่ไง
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าอันนี้น่าจะเป็นของเก่าแล้วเนาะก็มีแบบว่าหลุดลอกออกไปบ้างแต่ข้างในจะเป็นไม้ไผ่แล้วหลังจากนั้นก็จะเคลือบด้วยยางรัก
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเวลาทำวิธีทำแล้วก็ขึ้นโค้ดใหญ่
ครูพัชราเล่าถึงการทำงานและผลงานที่ได้รับการยอมรับ โดยลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของเครื่องเขินวิชัยกุล ได้ไปจดสิทธิบัตรกับกระทรวงพาณิชย์ เราได้เดินชมงานเครื่องเขินและพูดคุยถึงผลงานที่ผ่านมา ซึ่งทำให้เราได้เห็นความงดงามและประณีตของหัตถกรรมนี้มากมายเลยค่ะ
ก็คือใช้ไม้ก้ามปูก็ได
ๆไม้กล้ามปูและอัน้นี้ถ้าบางอย่างก็ยังมีไม้สักอยู่
ไม้สั
ใช่ค่ะอย่างสิ่งนี้ก็เป็นไม้สักจะเห็นเวลาเราขัดนี่ค่ะ
ก ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้นี่จะเป็นไม้กล้ามปูถ้าเป็นเส้นเส้น เส้นๆอย่างนี้ก็เป็นไม้สักซึ่งเขาจะเรียบเนี่ยค่ะ
นี่อันนี้คือยางรักนะคะเนี่ย
เหมือน
โอ้เป็นกาว
ธรรมชาติค่ะเป็นยางจากต้นไม้
เหมือนกาวธรรมชาติ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นสีอันนี้คือสีธรรมชาติเลยใช่ไหมสีดำแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ดำ ใช่ค่ะ ดำคือเรียกว่ารักอะค่ะรัก
เนี่ยค่ะยางรักที่บอกว่าบางคนอาจจะแบบว่า
ค่ะ แพ้ได้
แพ้ได้นะถ้าได้รับ
คือมีทั้งประโยชน์และมีทั้ง
ไอของเขา
ใช่ค่ะมีทั้งพิษในเวลาเดียวกัน เราเลยบางทีถ้าทำเวิร์กช็อปเนี่ยเราจะไม่ให้เขาโดนเนื่องจากว่าถ้าทำสำเร็จแห้งแล้วจะไม่เป็นไร
ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้นี่เอง
ค่ะใช่ได้ค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้าโอ้ยนี่กำลังทำอะไรคะ
โอ้ขัดไอ้สมุกฮะที่ลงสมุกลงพื้นนะฮะ
โอ้
สมุกลงพื้น
อันนี้เป็นไม้อะไรอะคะ
อันนี้ไม่ทำฉา
ไม้ฉำฉา โอ้
นี่ขัดสมุกขัดคุณยิ่งคัดน้ำก็ได้นะฮะ คัดน้ำก็ได้เพียงแต่ว่าถ้าเวลาขัดน้ำแล้วผมแพ้
โอ้นี่ไง <laughs> เขาก็จะมีวิธีเนาะของแต่ละคนเขาบอกว่าการขัดก็คือขัดแบบแห้งๆแบบนี้ก็ได้หรือขัดแบบน้ำก็ได
อากาศมันเย็น ครับครับ ขัดแห้งก็ได้ขัด กับน้ำก็ได้ครับ
้ แต่พี่บอกว่าแบบนี้ เขาไม่แพ้นะ โอ
แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องเอาผ้าจุ่มน้ำมันมาเช็ดอยู่ดี
้
จะได้ถึงเอาไปลงยางรักแล้วก็ไว้ในตู้นะ
ต้องเก็บไว้ใช่
ครับ
อันนี้เป็นตู้อบนะคะ
ไหมคะ
จากที่บอกว่าที่เราเรื่องขุมนะคะอันนี้เราใช้เป็นตู้อบข้างล่างจะเป็นน้ำนะคะ
จากขั้นตอนนี้ไปลงอย่างนี้
โอ้
ค่ะ ข้างล่างจะเป็นน้ำแล้วก็อันนี้ที่ทารักแล้วเขาจะมันเงาเงา
นี่ อันนี้ก็คือกำลังอบไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะให้เขาแห้งไว ตรงนี้จะมีก้อนหินทรายแล้วก็น้ำนะคะ ใช่ค่ะ
แสดงว่ารักนี่คือเขาชอบความชื้นใช่ไหม
อากาศร้อนชื้นค่ะถ้าอบอย่างนี้ก็จะเป็นร้อนชื้นเขาจะแห้งไว
ทำให้แบบว่าแห้งไวติด
ใช่ค่ะ
ดีทนทานนะ
ใช่ค่ะ แต่เวลาเขาเป็นผิวเขาจะสวยงามมันเงาเงานะคะมันเงาเงาเป็นคุณสมบัติของรักเลยค่ะเขาจะมันเงาเงานะคะ
สีดำๆมันๆเงาๆแบบนี้แล้วเราก็เอามาอบไว้ถ้าแบบนี้อบไว้นานไหมคะ
มันเงาเงา ใช่ค่ะ แต่ละรอบประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
โอ้ นี่อย่างโซนนี้นะคะก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้เครื่องเขินนะคะที่เอามาทำเป็นของใช้ภายในบ้านต่างๆเนี่ยจานชามแก้วอีกแบบนึงก็จะเป็นการทำเป็นอย่างเงี้ยเป็นหุ่นเป็นแบบนี้เลยหุ่นแบบนี้แต่ถ้าเราเอามาลงรักนะคะก็จะเป็นเครื่องเขินเหมือนกัน อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น ช้างเครื่องเขินค่ะ
ในช่วงนี้เราจะได้เรียนรู้และลงมือทำงานเครื่องเขินด้วยตัวเอง ครูพัชราได้สอนเทคนิคการทำชิ้นงาน เช่นขั้นตอนการทำตั้งแต่การเตรียมไม้ การลงลวดลายบนไม้ และการขัดเงาจนได้เครื่องเขินที่สวยงาม ซึ่งมีทั้งถ้วยชาม แจกัน และเครื่องประดับ และของตกแต่งมากมาย ตุ๊กตาวาดรูปสีสร้างสรรค์ในรูปแบบที่ชอบ
การวาดร่างออกมาเป็นแบบนี้นะคะที่ใช้หรดาวาดภาพ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ร่างเอาไว้ก่อน
ค่ะอันนี้คือ step ที่ในการทำวาดนะคะ ร่างด้วย ใช่ค่ะ
นี่ step ของการร่างด้วยหอระดา
ร่าง ใช่ค่ะแล้วก็ถมบางส่วนที่เราไม่ใช้เนี่ยเวลาเราติดทองลงไปแล้วก็ที่เราไม่ใช้นี่ก็จะหลุดเวลาล้างน้ำมันก็จะหลุด
พอหลุดออกมาก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นกระบวนการในการวาดหอระดานทั้งหมดค่ะ
มี3 step
ใช่ค่ะ
อันนี้เหมือนกับร่วมสมัยมาก
แบบนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
ขึ้น
อ๋อดูผลิตภัณฑ์นี่ดูเคสโทรศัพท์ของครูพัชราเก๋มาก
อันนี้ก็ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราประยุกต์มีการต่อยอด
อ๋อ
เขาเรียกว่ามีการต่อยอด
คือมันทำให้แบบว่าหัตถกรรมแบบเก่าแก่
นะคะ ใช่ค่ะงานพื้นบ้านให้ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ร่วมสมัยแล้วก็น่าใช้ ค่ะ สวยมากเลยค่ะชอบเนี่ยลองที่รองแก้วแบบว่า น่ารักมากเลยดูสิ
ค่ะ
เนี่ย
เราจะมีสีแดงก็ชินบาสีทองก็เป็นผงทองแล้วก็อันนี้คือสีของสังคโลกสีเขียว
อันนี้คือสีอะไรนะคะ
สีของสังคโลกค่ะเป็นดินสังคโลกอะค่ะที่มาเป็น
สังคโลก
ซึ่งครูได้เล่าถึงการทำงานเครื่องเขินเป็นหัตถกรรมล้านนาที่ใช้ในครัวเรือนมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยวัสดุหลักคือไม้ไผ่ที่ตกแต่งด้วยสี มุก ทองคำเปลว หรือเงินเปลว งานที่เราจะได้ทำมีทั้งถ้วยชาม แจกัน เครื่องประดับ และของตกแต่งต่างๆ นอกจากนี้เรายังได้เรียนรู้เทคนิคการทำงานจากครูพัชราอีกด้วยค่ะ
นี่คู่แข่งคุณยายมา
อ่า
อ๋อคู่แข่งค่ะ
แล้วโอ้โหกล้าเรียกตัวเองว่าคู่แข่ง <laughs> ไม่เคยทำเลย
ยอมแพ้ค่ะ
อ้าว ยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยวนะคะให้ดูก่อนก็ได้ แม่ตกเหรียญดอกคือสักสองสามออกดอกแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนหายเอา
เด้
คนหายหรอก
ตะกางตะกางตะกาง
เดี๋ยวเราจะทำนี่นะคะเป็นแผ่นรองแก้ว ให้ผู้ชำนาญ เริ่มเส้นทางไว้ให้ก่อน อันนี้จะเป็น ตัวที่เขาเอาไว้ใช้ขูดนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคะ อันนี้
อันนี้เขาเรียกว่าเหล็กขูดค่ะ
เหล็กขูดนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย
เหล็กขูดซึ่งเรารับไปให้เรียบร้อยแล้วเขาจะคมมากเลย
เห็นแบบนี้คมนะ นี่ อันนี้คือลวดลายที่คุณยายทำไว้ให้จ๋า
เหล็ก
สวยงามเลยเป็นรูปดอกไม้นะคะบอกว่าเดี๋ยวให้จ๋า
ค่ะ
ขีด
ขีดเป็นเกสรข้างใน
ขูดเป็นเกสรด้านในก็พอเดี๋ยวจะสวยเกินไป
วิชัยกุลเครื่องเขิน เป็นหัตถกรรมพื้นบ้านที่เลื่องชื่อของชุมชนบ้านนันทารามจังหวัดเชียงใหม่ ยังคงรักษาการทำเครื่องเขินแบบโบราณ และถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกหลานและผู้ที่สนใจ ครูพัชราและครอบครัวได้พยายามพัฒนางานเครื่องเขินให้เข้ากับวิถีชีวิตปัจจุบัน โดยออกแบบผลิตภัณฑ์ร่วมสมัย เช่นเคสโทรศัพท์ พวงกุญแจ กำไล และเครื่องใช้ต่างๆ นำลวดลายที่ได้รับความนิยม ส่วนใหญ่จะเชื่อมโยงกับความเชื่อของคน เช่นลายพญานาคเป็นต้น การนำงานหัตถศิลป์มาสร้างสรรค์หลายรูปแบบ จะส่งผลให้งานที่ทรงคุณค่าเข้ามากลืนอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนได้เป็นอย่างดี ด้วยการอนุรักษ์ด้วยใจรัก มีความถนัด เป็นงานศิลปะที่หากจะสืบสาน ทางวิชัยกุลก็มีทรัพยากรอยู่ในครอบครัว มีครอบครัวลูกๆ ที่ช่วยสืบสาน และที่สำคัญมีเครือข่ายจากหลากหลายแหล่ง ทำให้แต่ละชิ้นงานที่ออกมาเสร็จสมบูรณ์
นี่และนี่ก็คือฝีมือการลงชาดนะคะ สีแดงของเราลงไป เนี่ยสีก็จะเข้าไปอยู่ในร่องไม้ที่เราขูดไปเมื่อกี้ นี่อีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ก็ลงไปแล้วเหมือนกัน โอ้โห พอลงสีแล้วก็คือความสวยก็เพิ่มขึ้นมาเลยเนาะ แบบนี้เลยค่ะ เมื่อกี้ครูพัชราบอกว่าในวัดนันทารามเนี่ยนะคะ จะมีเจดีย์ที่มีรูปทรงคล้ายกับเจดีย์ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพเลยค่ะ ด้านนี้ค่ะ โอ้ สวยงามแล้วก็คล้ายกันจริงๆด้วย นี่ค่ะ เจดีย์วัดนันทาราม นอกจากนี้การได้ร่วมงานกับสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย องค์การมหาชนหรือสสท.ทำให้เครื่องเขินวิชัยกุลเป็นที่รู้จัก และได้รับโอกาสทางการตลาด การเข้าร่วมจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสสท.เป็นการเปิดโลกทัศน์และช่วยให้งานศิลปะหัตถกรรมเครื่องเขินคงอยู่ต่อไปค่ะ ฝนตก ไปก่อน <laughs>
ไปก่อน
ทำไมไปก่อน
ใครที่สนใจงานหัตถกรรมไทยสวยๆ เรื่องราวที่น่าสนใจของผลงานของครูศิลป์ของแผ่นดิน ครูช่างศิลปะหัตถกรรม และทายาทช่างศิลปะหัตถกรรม หรือผู้สร้างสรรค์งานศิลปะหัตถกรรมไทย เข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ของสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยนะคะ นอกจากนี้ยังมีงานศิลปะหัตถกรรมโบราณ งานร่วมสมัยมากมายที่อาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อน หรือจะเป็นไอเดียงานหัตถกรรมไทยใหม่ๆ ซึ่งสามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจของสถาบันค่ะ หรือใครอยากทำกิจกรรมเวิร์กช็อปสนุกๆ และเยี่ยมชมงานเครื่องเขินสวยๆ แบบนี้ ก็แวะเข้ามาดูได้ที่พิพิธภัณฑ์เครื่องเขินนันทาราม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจวิชัยกุลเครื่องเขินได้เลยนะคะ